สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมวันนี้มา เล่นเพลงบรรเลงกีตาร์กันนะครับผม นะวันนี้ก็ ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับก็ จะลง ให้ระบบมันรันนะครับ ก็ เล่นเพลง ของพี่อัสนี-วสันต์แล้วกันนะครับ นะเพลงนี้ผมก็ชอบนะครับผม ก็ อันนี้ลิขสิทธิ์ผมนะครับขอ หยิบเพลงมาร่อยหน่อยนะครับผม ก็รอเดี๋ยวรอเอาโฆษณาลงก่อนนะครับ เพลงนี้คนสุดท้ายนะครับผม ไปลองเทส ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ คอร์ดใช่ป่าวะเนี่ย ไม่เล่นนานเจ็บมือมาก โฆษณาขึ้นอีกแล้ว ปิดได้ยังไงเนี่ยแบบไม่เอาโฆษณา ลองกันนะครับ3 4เพลงคนสุดท้ายนะครับผม ไม่เคยมีใจให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด อยู่ที่ใจมันยากชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้ทุกเวลา จะมีจะทำรักเธอ จากฉันคนหนึ่ง จะบอกไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้ที่เธอ จากนี้จนวันตายเธอคือหัวใจ มาทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนหนึ่ง จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จะนี้คือเธอ จะนี้จนวันตาย เธอคือผู้ชายมาทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จะนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือผู้ชายมาทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร ฉันรัก เธอ เล่นมั่วชิบแป๋งเลยโฆษณาก็ขึ้นโอ้ยเจ็บนิ้ว อ่ะก็ เล่นเล่นไปแค่ ไม่ซีเรียสนะครับผมนะโอเค ยังไงก็ บ๊ายบายครับคลิปนี้